คำเตือน เอเชียลอตโต้ 168 เว็บหวยออนไลน์ที่เป็นที่นิยมในปี 2024 มีทั้งคาสิโนและสล็อตครบวงจรนึกถึงหวยออนไลน์ต้องเอเชียลอตโต้ ขั้นตอนการสมัคร 1. ระบุเบอร์โทรศัพท์พร้อมกรอกอักษร 4 ตัวในภาพ 2. นำเลขที่ได้จาก AMS มาระบุในช่องแล้วกดยืนยัน 3. ตั้งรหัสผ่าน 4. เพิ่มบัญชีธนาคารพร้อมชื่อนามสกุลพร้อมเลขบัญชีธนาคารจากนั้นกดเพิ่มบัญชี ขั้นตอนการฝากเงิน 1. กดที่ฝากเงิน 2. ใส่จำนวนเงินที่ต้องการฝาก 3. คัดลอกเลขบัญชีธนาคาร 4. ยืนยันการแจ้งโอน วิธีการแทงหวย กดไปที่แทงหวย เลือกหวยที่ต้องการจะแทง เลือกประเภทหวยที่จะแทงแล้วใส่ราคา อัตราการจ่ายหวย คาสิโนและสล็อต กดเข้าที่หน้าหลักได้เลย เว็บคาสิโนมากมาย เว็บสล็อตมากกว่า 100 ค่าย ขั้นตอนการถอน ใส่จำนวนเงินที่จะถอนได้เลย ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะคะ